ไปบิ๊กซีราชดำริกันนะคะ ที่นี่ชิมได้ค่ะ ชิมไปซื้อไป ในแต่ละวันลูกค้าต่างชาติตรึม ยิ่งเย็นยิ่งแน่นค่ะ ตอนนี้ไม่รู้อันไหนฮิตไม่ฮิตนะคะ เห็นซื้อทั้งของกิน ทั้งของใช้ เคยเห็นห้างไหนไหมคะ ของกองเป็นตั้งๆแบบนี้ คือขายดีเลยค่ะ เอาใจขาช็อป ช็อปได้ ขายถึงตี 2นะคะ สวัสดีค่ะ เที่ยวท่องกับ Tong Na Nart มาแล้วนะคะ บิ๊กซีราชดำริขายดีเหมือนแจกฟรี นักท่องเที่ยวมาตรึม วันนี้ไม่ได้มาเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ แต่จะข้ามไปบิ๊กซีสาขาราชดำริค่ะ เห็นว่านักท่องเที่ยวต่างชาติชอบมาช็อป มาละลายเงินบาทกันที่นี่ ทำไมต้องบิ๊กซีราชดำริ พิเศษกว่าที่อื่นยังไง ไปดูกันเลยนะคะ มาช็อปกันแล้วนะคะ สินค้าบางอย่างก็ไม่ค่อยคุ้นตาคนไทยเรานัก น่าจะทำสำหรับนักท่องเที่ยวเอากลับไปทานที่ประเทศเขาเลยค่ะ อย่างเช่น มังคุด freeze dry หรือมะม่วงอบแห้งแบบที่เห็นค่ะ และมักบรรจุเป็นแพ็คใหญ่ๆ ประเภทซื้อ 4 แถม 1 หรือมีโปรอื่นๆ เช่น นำมาลดราคาเป็นต้น กลุ่มนี้ถือเป็นสินค้ายอดนิยมเลยล่ะค่ะ ทั้งเบนโตะ ตะวันแดง เถ้าแก่น้อย ช็อปเพลินเลยค่ะ ส่วนพนักงานก็เติมเติมเติมให้เต็มเชลฟ์เต็มชั้นตลอดเวลาค่ะ ที่โบโบคือมีคนมาซื้อนะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขายดีแทบทุกรสทุกแบรนด์เลยค่ะ นี่ก็เป็นสินค้าขายดีเป็นของฝากอีกเหมือนกันค่ะ ซื้ออะไรกันเนาะ เติมค่ะเติม ต้องเติมให้เต็มแบบนี้ตลอดเวลาเลยนะคะ มีให้ชิมด้วย
ค่ะ
<laughs>
ชิมไหมคะ
ลองชิมดูก็ได้ค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
ค่ะอันนี้คือลาบ รสลาบอะค่ะ
อ๋อ ก็คือเป็นโปงลาง
ใช่โปงลางอีโปงลาง
อืม อื
ลาบ
ม ขายดีเนาะ
จากค่ะ
เติมกันไม่หวาดไม่ไหวเห็นน่ะอืม
ค่ะ
โอเค อืม
อันนี้รสชีสอร่อยนะ
อืมเอาของกินโปงลางเขามีให้ชิมด้วยนะคะ
เด็กๆก็
ทุกอย่างเป็นประเภทไทยๆ อันนี้คือมะม่วงอบแห้งนะคะ มะม่วงอบแห้งใช่
มากมะม่วง
ใช่ไหมโอ้ขายดี
มีหลายยี่ห้อ
ขายยี่ห้ออันนี้มะม่วงอบแห้ง บางอันเราก็ไม่เคยเห็นเนาะ ว่ามันเป็นของที่ต่างชาติเขาซื้อกลับบ้านเนาะ
จริงๆรสชาติเหมือนกัน
อา
แล้วแต่คนชอบแบบว่า
ค่ะ
ยี่ห้อไหน
แต่จะมีคนมาหยิบ พนักงานจัดตลอดเวลา เพราะเดี๋ยวจะต้องมีคนมาหยิบต่อ เห็นโบ๋ๆไหมคะ ก็คือมีคนหยิบไปนะคะ เห็นไหมเขามีให้ชิมด้วยนะคะ ต้องมีชิมด้วยบิ๊กซีนี่จะพิเศษกว่าบิ๊กซีอื่น เพราะเขาจะต้องมีให้ชิม นะคะอย่างนี้ก็ เป็นแพ็คใหญ่ อย่างเงี้ยแพ็คใหญ่หิ้วกลับบ้าน ต้องมีชิม อ๋อ มะม่วง ต้องมี ให้ชิมนะคะบิ๊กซีนี่พิเศษกว่าที่อื่นต้องมีชิม อันนี้ก็เป็นประเภทชา ขายดิบขายดีคือพนักงานต้องมาเรียนใหม่นะคะ ต้องให้เต็มกระบะไว้เสมอเลยนะคะ มันขายดีมาก ซื้อสินค้า 999 บาท ฟรีสำหรับถุง
เติมอีกแล้วค่ะ
คือเขาซื้อทุกอย่างเลยนะคะ ที่อยู่ในบิ๊กซี ไม่สามารถบอกได้ว่าชอบอะไร แต่คือเขาซื้อทุกอย่าง เป็นเบสิกก็คือนี่แหละค่ะ เบนโตะ โอ้โห อย่างนี้คือขายดีนะคะ เนี่ยค่ะ เติมไม่ทันนะคะ แบบเนี้ย เพราะสินค้าของที่นี่มันจะต้องแบบ เต็มชั้นอยู่เสมอนะคะ จากของบิ๊กซีนะคะ คึกคักมากเลย ที่มาใหม่ก็มาใหม่นะคะ คิดตังก็คิดตัง เรียกว่า โอ้โห นี่นะคะ ซองมันจะบิ๊กบึ้มไปประมาณอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย มีตัวอย่างให้ดูด้วย เนี่ยเห็นไหมเขามีให้ชิมด้วยนะคะ สินค้าที่นี่ต้องมีให้ชิมนะคะ เห็นไหมคะเขามีให้ชิมด้วย อันนี้ก็เห็นไหม พวกมังคุดฟิชไดนะคะ มังคุดฟิชได ผลไม้แห้ง อบกรอบทั้งหลายนะคะ ทุเรียน กะละแมรามัน ดูสิเติมกันไม่หวาดไม่ไหวนะคะ มีให้ชิมค่ะ อร่อยถูกปากก็ซื้อไป ที่มาช็อปในเวลานี้ สังเกตว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติแทบทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนพนักงานก็มีหน้าที่เติมเติมเติมให้เต็มชั้นอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่เฉพาะของกินเท่านั้นนะคะ นี่ก็ของขายดีค่ะ ยาดมและก็กวนอิม นี่คือ 19 บาทนะคะ ขายดีมากเลย ครีมกวนอิม แล้วก็มีกวนอิมแบบนี้ คนจีนชอบมาซื้อเหรอ
หมายเลข7หมายเลข8 หมายเลข 9 นะคะ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาทำดูสิ
หมายเลข11นะคะตอนนี้ไม่มีคิวเลยนะคะเคาน์เตอร์
สีหวานหวาน
number 9 number 11 no คิว
ขายกันเป็นแพ็คๆเลยนะคะ
เป็นสบู่ coconut ค่ะลูกค้าจะเป็นสบู่มะพร้าวค่ะเป็นสบู่ออร์แกนิกใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลย
อ๋อ
อันนี้จะคนจีนแล้วก็คนญี่ปุ่นชอบซื้อเพราะว่ามันจะได้เป็นไทย
ชอบซื้อใช่ไหมคะนะคะเขาซื้ออะไรนะคะ นี่นะคะ ต้องมีบะหมี่อย่างน้อย ไอ้ที่มันแหว่งๆเนี่ย มันก็คือขายหมดนะคะ เติมไม่ทันนะคะ เติมเป็นสต็อกไว้ เสร็จแล้วก็มาลงไว้ข้างล่าง เป็นบูธของเขาเลย
Tea checking coconut sugar rice candy. Sweet.
หลัง 6 โมงเย็นนักท่องเที่ยวก็ยิ่งมาเยอะ เฉพาะที่บิ๊กซีสาขาราชดำริเปิดถึงตี 2นะคะ เรียกว่าเอาใจให้มาละลายเงินบาทก่อนบินกลับประเทศละค่ะ ดังนั้นที่นี่สินค้าจะกองเป็นตั้งๆ ซึ่งไม่ค่อยได้เห็นในบิ๊กซีสาขาอื่นนะคะ ร้านขายยานะคะ คนตรึมค่ะ บางอย่างก็เป็นของใกล้ตัวเราที่ไม่คิดว่าจะกลายเป็นของขายดี หรือเป็นของฝากของที่ระลึกไปได้นะคะ เหมายกโหลยกแพ็คกันไปเลยค่ะ นี่ก็ของฮิตค่ะ แป้งเย็นตรางู หรือจะเป็นตราอื่นก็ขายดีไปด้วยกันนะคะ ยาอมโบตัน ยาแก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว ขี้ผึ้งแซมบัก สมุนไพรไทยยกโหลยกแพ็คมาอยู่ที่นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ถุงสีเขียวกลับบ้านค่ะ บิ๊กซีสาขาราชดำริขายดีเปิดถึงตี 2นะคะ ออกมาเกือบ2 ทุ่มแล้วค่ะ กลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ